สวัสดีครับพี่แม็กวินเทจนะครับ ขอแนะนำสถานที่หน่อยนะครับ นี่เป็น หมู่บ้านของห้วยทรายขาวนะครับ หมู่หนึ่งตำบลบ้องตี้นะครับผม ก็นี่ครับผม ตอนนี้ บ้องตี้นี้เริ่มเจริญมากแล้วนะครับผมเนี่ย อาคารหลังใหม่เลยนะครับนี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับผม คาดว่าที่คุยคุยกันไว้ มันจะมีถึงม หก ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็บ้องตี้กำลังพัฒนา เนี่ยครับผม นี่สวยมากเลยนะโรงเรียน ยังไม่ได้เรียนนะครับ เพราะเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่กี่วันนี้เอง เต็มที่ก็น่าจะเกือบเดือนประมาณนี้ครับ ก็นี่ครับผม เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ อยู่ติดชายแดนนะครับผม ซึ่งพี่แม็กวินเทจก็เกิดที่นี่นะครับผม แล้วก็ชน อ๋อ สวัสดีครับผม ก็คนส่วนมากที่นี่นะครับ ก็จะเป็น หลายสัญชาตินะครับ รวมกัน จัดว่าเป็นนานาชาติได้นะครับนะฮะ เด็กนักเรียนที่นี่ก็มีเกือบพันคนนะครับผม เราก็ทำงานในหมู่บ้านนี่แหละครับ เมื่อก่อน ผมก็เรียนโรงเรียนนี่แหละครับ โรงเรียนบ้องตี้นี่แหละนะครับผม จบมาก็ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าเราเรียนไม่ได้สูงมากนะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่เราเรียนไม่สูงก็เลย กลับมาทำงานแถวบ้านนี่แหละครับ ก็ไปที่ไหนก็คง ไม่รู้จะไปทำอะไรครับผม ก็กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็เห็นการพัฒนาของหมู่บ้านเรานะครับผม เนี่ยสมัยก่อนนี่ตรงนี้เป็นป่าทึบรกหมดเลยนะครับผม แล้วก็ถนนเนี่ย ถนนตรงเนี้ยมันจะเป็นทรายทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นลำบากมากเลย แล้วสูง ตอนนี้ปรับมาต่ำหมดเลยนะครับผม เนี่ยครับ ส่วนลำธารนี่นะครับ จะมีเฉพาะหน้าฝนนะครับผม หน้าแล้งก็จะไม่มีแล้วนะครับผม เพราะมาจากภูเขาครับ ภูเขาตรงนู้นก็เป็นชายแดนพม่าแล้วนะครับผม ซึ่งเราใช้ประโยชน์กับภูเขาลูกนั้นเยอะมาก เพราะเป็น ป่าที่เราอาศัยกันนะครับผม นี่ครับผม ก็ช่วงหน้า ฝนหน้าอะไรเห็ดก็จะขึ้นนะครับผม หน่อไม้ก็จะออก ก็โอเคครับ คนที่ยังไม่เคยเห็นพื้นที่ของเรานะ ก็ผมไม่รู้จะไปทำคลิปอะไรต่อนอกจาก แนะนำสถานที่นะครับผมเนี่ยฮะ ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งครับผมได้กลับมาทำงานในหมู่บ้านนะ ช่วยเหลือ คนที่บ้านเราเองนะครับ เกี่ยวกับ น้ำประปาอะไรๆต่างๆ พวกนี้ครับผมก็ได้รับหน้าที่ตรงนี้นะครับผม ครับผม นี่ครับ วันนี้ก็เข้ามาดูเช็คประปานะครับพอดีมีปัญหานิดหน่อย สรุปแล้วเจอนะครับผมเนี่ย น่าจะมีการ กระชากกระเถาแล้วก็ไปโดน สายเรานะครับผมมันเลยทำให้ ออโต้เราไม่ทำงานน้ำก็ไม่มาเลยนะครับเมื่อวาน ก็นี่ครับเจอช่างในตำนานนะครับผม คือแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับผมแม้กระทั่งดัดแปลงนะครับผม
แก้ไขยันแก้ตัวครับ
จากของ ครับผม จากของดีๆก็แก้ถ้าเสียหมดครับ
แก้ไขยันแก้ตัว
นี่ครับพื้นที่ของ อ้าวเจอลุงป้อมอีก เน็ตไอดอลนะครับผมเนี่ย ติดตามชีวิตแกมานานแล้ว นี่ครับโรงเรียนบ้องตี้ลุงป้อมดีครับ ก็ได้ลุง อ๋อ เอ๊ะมาทำไมเนี่ย ลุงป้อมครับ โอเคครับผมไม่ได้พกตังค์มาพกมาแค่นี้ครับผมครับผม นี่บ้านพักครูนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่า ยังจำได้อยู่เลยว่าผมหนีเรียนนะผมจะมา <laughs> ช่องนี้เลย นี่นะครับแต่ตอนนี้เจริญมากเลยนะครับผมโรงเรียนบ้องตี้เราโห โรงเรียนเยอะ ตึก มีทั้งตึกมีทั้งอาคารสวยๆอย่างนั้นเลยเมื่อก่อนเป็นอาคารไม้นะครับตอนที่ผมเรียนอยู่นะ นี่ครับเป็นพื้นที่ที่สวยนะ แต่ว่า คนที่ชอบความแบบ ทันสมัย ชอบในเมืองคงจะอยู่ไม่ได้ครับเพราะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่มีรีสอร์ทก็ไม่มีมีแต่หมู่บ้านนะครับผม มันจะเงียบมากนะครับนี่นี่ผมไลฟ์มาตั้งนานแล้วเห็นไหมไม่ไม่ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงอะไรเลยมีรถกระบะผ่านมาคันคันเดียวนะครับเมื่อกี้นะฮะ อันนี้คือผมถ่ายนี่ผมไม่ได้เข้าไปในโรงเรียนนะแต่อันเนี้ยโรงเรียนสร้างใหม่ตัวเนี้ย เนี่ยครับ สวยมากเลยนะครับอาคารหนึ่งเนี่ย สามชั้นนะครับผม นี่เพิ่งเสร็จนะครับเห็นได้ข่าวว่าจะมีถึงม หกนั้นจะเป็นไปได้หรือเปล่าต้องดูกัน
เดี๋ยวดูไม่ได้เหรอของสร้างแล้ว
เนี่ยอันนี้มันเป็นแค่โรงเรียนขยายโอกาสแล้วมันยังไม่ถึง นี่ครับอ๋อรถผ่านมาอีกคันหนึ่งแล้วนะ ชั่วโมงคันหนึ่งนะครับผมเนี่ย สำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบนี่มาอยู่ได้นะคุณนะ
แม่ โอ้ รับหลังแม่งแบบหลวงพ่อจะถ่ายแบบนายความมันวันดีหลวงพ่อเหมือนนี้อยู่
ให้ ให้ตังค์ไปอีกสิบบาท โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แม็กวินเทจด้วยนะ
เรื่องยัง เรื่องยัง
จะได้ทำคลิปไปเรื่อยๆ
ครับผม
หรือถ้าใครที่ชอบ ใครที่ชอบนะครับว่าผมลงคลิปเกี่ยวกับหมู่บ้านผมนะ ก็คอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยนะ
โอ้บอกนะ
พอๆครับ